ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มี อะไรมา ให้เพื่อนๆดูกันครับ สินค้าสั่งจาก ช้อปปี้ ตัวนี้ครับ ส่งไปรษณีย์ เป็นคันเบ็ดครับ okuma azores เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันครับ ว่าสินค้าจะเป็น จะมาในสภาพไหน แต่แพ็คท่อ พี วี ซี มาดีครับ ส่งไวด้วยร้านนี้ ราคาก็ไม่แพง เผลอๆจะถูกกว่าตามตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาอยู่นะครับตัวนี้ ขนาดคิดบวกค่าขนส่งแล้วยังถูกกว่าครับ เพราะว่าตามร้านอุปกรณ์ตกปลาตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ สองพัน กว่า เพราะว่าตัวนี้เป็น สิบ ฟุตครับ เป็น bait casting สิบ ฟุต ส่งของไวด้วย ร้านนี้ สั่งสองวันได้เลย แต่เราต้องมาดูครับว่าสินค้ามีตำหนิไหม ดูพร้อมๆกัน เพราะว่ารู้สึกว่าจะถูกกว่าร้านขายอุปกรณ์ทั่วไปด้วย อุปกรณ์ตกปลา ขนาดไปซื้อที่ร้านยังแพงกว่านี้แล้วครับ ตัวนี้ราคา สองพัน กว่าอยู่แล้ว ซื้อตามร้านค้า ขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไป แต่ถ้าสั่งจาก ร้านค้าออนไลน์ ถูกกว่าครับ ถูกกว่า หลายร้อยอ่ะ แกะยาก โอเค เจอแล้วครับ ยาวครับ ก็จะพัน แผ่นพลาสติกกันกระแทกมาอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวต้องตัดออกก่อนครับ รู้สึกว่าจะพันมาหลายหลายชั้นมาก นี่ตัดอย่างเดียว ไม่มีแกะครับรุ่นนี้ แต่ก็ต้องตัดให้ระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไปโดน สินค้าข้างใน เสียหายอีก เดี๋ยวจะหาว่าทางร้านเขาส่งมาให้ เสียหายจริงๆแล้วไม่ใช่ พันหลายรอบเลย ครับออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ซองผ้าเป็น okuma azores อ่าสิบฟุต สามร้อยเซนประมาณนั้น สามเมตรนะครับ เวทยี่สิบ สี่สิบปอนด์ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะมีตำหนิไหมทำไม ราคาถึงได้ถูก กว่าร้านขายอุปกรณ์ ตกปลาทั่วไป ตัวนี้เป็นสิบฟุตนะครับ อ้างอิงจากราคาสิบฟุต จะยาวหน่อย อ่าก่อนอื่นก็ดู ปลายพิพอปก่อน ประมาณนี้ครับ มีตำหนิอะไรไหม มืดไปหน่อย ด้ามเป็น พันลายเอ็กคอร์ดมาเลยครับตัวนี้ เป็นลิขสิทธิ์ของเขาครับ เฉพาะโอคุมาครับเขาจะพันลายเอ็กคอร์ดอย่างเงี้ย ทั้งลำเลยทั้งคันเลย ไม่มีตำหนิครับท่อนปลายมาดูท่อนโคน ตัวนี้ด้าม ไม้ก๊อกแต่เป็นก๊อกอัดครับ ไม่ได้เคลือบ อันนี้คือด้ามไม่ได้เคลือบ แต่ไม่มีปัญหาครับเราเคลือบเองอยู่แล้วเราเรามีเครื่องเคลือบอยู่แล้ว รีซีทฟูจิ อ่าตรงนี้เป็นรีซีทฟูจิครับ มีแหวนสเตนเลส ไกด์ท่อนโคน พันดิ้นพันอะไรมาปกติครับไม่ไม่มีตำหนิ ก็ไม่มีตำหนิครับ เป็นสินค้าปกติครับไม่มีตำหนิ ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลองจับคันเดี๋ยวเราจะมาทำรีวิวให้ดูอีกที ถ้า เพื่อนๆคนไหนมี อะไรดีๆก็มาแบ่งปันความรู้กันได้มาแชร์กันได้ครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับให้กดไลค์กดติดตามกันด้วยครับฝากด้วย สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวจะมาประกอบเดี๋ยว อากาลอกเบส ของเพนสกอร์ เอส คิว แอล สิบห้า อ่าเดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ดูว่า มันเข้ากันได้ดีไหม ครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ